เลย รอด้วยเตรียมตัวอยุธยาเตรียมตัวเดี๋ยวเรามามอบภาพด้วยกันมอบดอกไม้ด้วยกันบนเวทีเนี่ย นะครับเอาถ่ายรูปติดครับ เดี๋ยวประธานสมาพันธ์แห่งประเทศไทยลาเป็นสสเมื่อไหร่นะครับมีคนชอนะครับตำแหน่งนี้ นะครับ ขอบคุณมากพี่ไพโรจน์นะครับนี่ดำเนินการกับเพื่อนไปด้วยกัน นะครับ ส่วน ท้องที่ไทยครับส่วนกรรมการบริหารก็ท่านประธานสนิทไปดำเนินการแต่หน้าที่เป็นครม.ตัวเองแล้วนะครับเดี๋ยว จะมีการแสดงความยินดีนะครับแล้วจะมอบดอกไม้จากเสร็จมอบบัตรอะไรเรียบร้อยแล้วขอบคุณท่าน ประธานสมาพันธ์มากนะครับ
เริ่มเลยครับ
พวกเรากำนันผู้ใหญ่บ้านในนามเป็นสมาชิกกำนันบ้านทั้งประเทศ กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน เราคือคนที่ครอบครัวเดียวกัน วันนี้มีคนของครอบครัวเราถูกรังแกที่จังหวัดสระแก้วโดยถูกเป็นกำนันแหนบทองคำ แล้วมีการถูกทำร้าย จาก เป็นคนคนหนึ่ง ซึ่งมายิงกับครอบครัวเรา และครอบครัวเราได้รับบาดเจ็บวันนี้เพื่อเป็นการไปเยี่ยมเยียนซื้อกระเช้ากันนะครับผมจากจังหวัดนครศรีธรรมราชพี่ไพโรจน์เจริญดีจากจังหวัดเพชรบุรีพี่สุเทพมีกระโดนจังหวัดจันทบุรีนะเราร่วมกันซื้อกระเช้าเพื่อไปเยี่ยมเพื่อนเรา ในฐานะคนครอบครัวกันและท่านกำนันกฤษดานะครับซึ่งเป็น เลขาธิการสมาคมนะครับและก็เป็นประธานอยู่ในจังหวัดชัยนาทเป็นกำลังใจไปถึงพวกเราขอให้พวกเรารักกันและก็เราจะปกป้องช่วยเหลือพี่น้องพรรคพวกที่รับความเดือดร้อน ขอบคุณท่านประธานจังหวัดสระแก้วท่านคำชัยวัฒน์นะครับที่มาแจ้งข่าวนี้พวกเราขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ